จากกรณีครูชัยยศความคืบหน้าก็คือปปช.ออกมาแจ้งแล้วว่าไม่ได้เกี่ยวกับการนำอาหารไปเลี้ยงกับนักเรียนมัธยม แต่เกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้างเงินหายไป แต่ครูชัยยศมีหน้าที่เป็นกรรมการตรวจรับตรวจนับวัสดุโดยที่มีการทุจริตไม่ตรงไปตามเอกสาร ซึ่งคุณครูก็มีหน้าที่เซ็นอย่างเดียวด้วยความเกรงใจเซ็นด้วยเฉพาะหน้าที่เซ็นเพราะเพื่อจะได้ให้เด็กได้รับประทานอาหารกลางวันแต่ไม่ได้ตรวจสอบว่ามีความถูกต้องไหม ซึ่งก็เป็นประเด็นหนึ่งที่ถูกลงโทษทางวินัย จากกรณีดังกล่าวเนี่ยทำให้ได้ข้อคิดอยู่2เรื่อง หนึ่งครูที่ทำหน้าที่ก็จะเกิดความระมัดระวังยิ่งขึ้น ให้ความใส่ใจในเรื่องของเอกสาร คนที่มีหน้าที่ตรวจสอบก็จะตรวจสอบความถูกต้องบริหารจัดการอย่างเป็นไปอย่างถูกต้อง แล้วมีการป้องกันมีการดูแลตรวจสอบซึ่งกันและกัน 2. ขวัญเสีย ครูส่วนหนึ่งก็ขวัญเสียว่าเมื่อไหร่ฉันจะถูกตรวจสอบแบบนี้บ้าง ซึ่งเราไม่มีความรู้ เราไม่มีความสามารถในเรื่องการจัดซื้อจัดจ้าง นี่ก็เป็นประเด็นปัญหาอยู่ ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นของกรณีครูชัยยศเนี่ยเกิดมาจากมีการร้องเรียนถึงคุณภาพอาหารกลางวันว่าไม่มีมาตรฐาน ซึ่งคนที่จะรู้ในเรื่องนี้ก็มี1มีครู2นักเรียน3ผู้ปกครอง ซึ่งเป็นองค์กรที่อยู่ในโรงเรียนอยู่ในสถานศึกษาอยู่ในชุมชนนั่นเอง ซึ่งปปช.อยู่ดีๆเขาไม่ไปตรวจสอบ ไม่ไปได้สุ่มตรวจสอบ แต่เนื่องมาจากว่ามีการร้องเรียน มีการทำเป็นบัตรสนเท่ห์บัตรร้องเรียนไป เขาถึงเข้ามาตรวจสอบย้อนหลัง แล้วพบความทุจริตครั้งนี้ อยากจะฝากคุณครู อยากจะฝากโรงเรียน อาชีพเราจะได้มาเป็นอาชีพครูแสนยาก สิ่งที่เราควรใส่ใจคือในเรื่องของความถูกต้อง เรื่องของความละเอียดอย่าใช้คำว่าเซ็นเซ็นไปเถอะ มันไม่ผิดหรอก พี่ไม่โกงหรอก น้องไม่โกงหรอกเงี้ย จะเป็นปัญหาเอา มีการตรวจสอบ มีการดำเนินการให้ถูกต้อง แล้วเงินอาหารกลางวันทุกบาททุกสตางค์ให้ถึงตัวเด็ก ให้เด็กได้อิ่ม